ตามติดมาด้วย BSC นะครับกับรายการพิเศษเช่นเดียวกันนะครับเริ่มรายการวันนี้วันแรกนะครับไปสิ้นสุดรายการวันที่ 15 มกราคม 2565 นะครับกับรายการ 1 แถม 1 กับรายการ 1 แถม 1 นะครับนี่ BSC คุณลูกค้า 1 แถม 1 BSC 1 แถม 1 ผมย้ำย้ำย้ำและย้ำให้คุณลูกค้าได้เห็นอีกรอบหนึ่งนะครับว่า BSC 1 แถม 1 นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้กันยังไงแต่ลูกค้าดูตามภาพผมไปได้เลย <laughs> BSC 1 แถม 1 โอ้ นะสอบถามพนักงานขายได้เลยนะฮะพี่ปุ้ยอยู่ตรงนี้นะคุณลูกค้านะก็1แถม1นะครับกับการจัดรายการพิเศษของผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางของ BSC นะครับนะก็หลายๆแบบหลายๆชิ้นหลายๆอันทั้งโลชั่นทั้งครีมทาหน้า ที่ปัดผมตรงโอ้โหนี่ นี่แป้งหน้าเด็กก็มีคุณลูกค้าก็ BSC นะครับกับรายการ1แถม1เริ่มรายการแล้ววันนี้วันแรกไปที่สุดรายการวันที่15นะฮะ15 มกราคม 2566 คุณลูกค้านี่มาเลยครับมาเลยมาเลยนี่พี่เวียของเราก็มีนะฮะนี่นะครับอ่ะรายการ1แถม1คุณลูกค้ารายการ1แถม1นะครับนี่นะพอดี น้องปุ้ยติดคุณลูกค้าพอดีนะครับกับรายการ1แถม1มาเลยคุณลูกค้าเรียนเชิญกันได้เลยนะครับกับ BSC 1แถม1กับรายการลดราคาพิเศษลดราคาพิเศษด้วยนะครับ1แถม1กับราคาพิเศษอยู่ถึงวันที่15 มกราคม 2566 นะครับ